สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Idealgroups Channel อย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับติ้วเหมือนเดิมค่ะ แล้ววันนี้เราจะไปดูเรื่องของนวัตกรรมเกษตรกรใหม่ๆนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆต่อไปค่ะ หากย้อนกลับไปในอดีตจนถึงปัจจุบันจะเห็นได้ว่าภาคการเกษตรของไทยมีการเปลี่ยนแปลงมาหลายศตวรรษ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยคือความไม่แน่นอน ทำให้วิถีชีวิตของเกษตรกรมีความเสี่ยงทั้งเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ ปัญหาโรคพืช หรือการปศุสัตว์ บวกกับแนวทางการทำเกษตรในอดีต มักอาศัยความเชื่อและวิถีการทำไร่ไถนาที่สืบทอดกันมา พึ่งพาสภาพดินฟ้าอากาศตามธรรมชาติ จึงทำให้คุณภาพและปริมาณของผลผลิตมีความไม่แน่นอน ดังนั้นเมื่อโลกเข้าสู่ยุคดิจิทัล เกษตรกรจึงจำเป็นต้องปรับตัวโดยการนำเครื่องจักรกล เทคโนโลยี และนวัตกรรมเข้ามาประยุกต์ใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมากขึ้น เพื่อให้พร้อมรับมือกับภาวะทางธรรมชาติที่มีการเปลี่ยนแปลง จึงเกิดการทำเกษตรรูปแบบใหม่ที่เรียกว่าเกษตรแม่นยำ หรือ Precision Agriculture ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีความแม่นยำสูง เช่นหุ่นยนต์ ระบบดาวเทียม จี พี เอส เซ็นเซอร์ตรวจสภาพดินและอากาศ Big Data ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และอินเทอร์เน็ตของทุกสรรพสิ่ง หรือ Internet of Things นะคะ เข้ามาเสริมกระบวนการผลิตในทุกขั้นตอนให้สอดคล้องกับสภาพของพื้นที่ มีการใช้ทรัพยากรตรงตามความต้องการของพืชและสัตว์ และเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในอนาคต ตลอดจนนำข้อมูลที่ได้รับมาบริหารจัดการพื้นที่เพาะปลูก หรือปศุสัตว์ได้อย่างเหมาะสม ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าให้เกิดประโยชน์สูงสุด สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ เอ็น ไอ เอ ช่วยเกษตรกรเปิดโลกนวัตกรรมเกษตรแนวใหม่ โดยได้ส่ง สาม นวัตกรรมช่วยทำการเกษตรแบบแม่นยำ ผลผลิตดีได้แบบไม่ต้องเดา ไว้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ListenField แพลตฟอร์มช่วยเกษตรกรวิเคราะห์ข้อมูลการเกษตรได้อย่างแม่นยำ ListenField Deep Tech ด้านการเกษตรที่ทำการเก็บข้อมูลหลายมิติพัฒนาโดย ดอกเตอร์รัสลิน ชินโชติธีรานันท์ ต่อยอดงานวิจัยมาเป็นธุรกิจนวัตกรรมด้านการเกษตร มองว่าการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรในยุคนี้ต้องไม่ใช้การคาดเดา แต่ Big Data หรือนวัตกรรมจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่มาช่วยวิเคราะห์การทำการเกษตรได้ทุกขั้นตอน ปัจจุบัน ListenField เปิดให้บริการแล้วใน ห้า ประเทศ ได้แก่ ญี่ปุ่น ไทย อินเดีย เวียดนาม และสหรัฐอเมริกา มีเกษตรกรใช้บริการมากกว่า หนึ่งหมื่น คน โดยการทำงานจะช่วยทำแบบจำลอง วิเคราะห์พยากรณ์ ด้านสภาพอากาศและพืชให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร ทั้งแบบเดี่ยวและกลุ่ม ในการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกด้วยการใช้ปัญญาประดิษฐ์ ร่วมกับองค์กรธุรกิจ ภาคการเกษตรและสิ่งแวดล้อม สามารถให้บริการเข้าถึงข้อมูลได้หลากหลายทั้งแอปพลิเคชันบนมือถือ เว็บแดชบอร์ด และส่วนต่อประสานโปรแกรมประยุกต์ หรือ Application Program Interface หรือที่เรียกว่า เอ พี ไอ ที่ตอบสนองการทำงานกับหลายภาคส่วน สอง เตียน Dairy Farm แอปพลิเคชันช่วยบันทึกข้อมูลการเลี้ยงวัวแบบละเอียด เป็นแอปพลิเคชันที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท Syntelligent จำกัด ซึ่งมีฟีเจอร์ตอบโจทย์คนเลี้ยงโคนมมากที่สุด ใช้งานง่าย สะดวก มีฟังก์ชันช่วยบันทึกข้อมูลที่สำคัญ เช่น การบันทึกพันธุ์ประวัติโค ข้อมูลการผสมพันธุ์ การตั้งท้อง การตลาด ฟังก์ชันระบบการแจ้งเตือนกิจกรรมที่เกษตรกรต้องดำเนินการในแต่ละวัน รวมถึงมีฟังก์ชันระบบบัญชีฟาร์ม บันทึกรายรับรายจ่าย พร้อมทั้งแสดงสถิติของฟาร์ม และยังสามารถช่วยคำนวณประสิทธิภาพของโคนมได้ทั้งรายตัวและรายฝูง ด้วยการดึงข้อมูลทั้งหมดที่บันทึกไว้มาวิเคราะห์ได้ทุกส่วน ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาข้อมูลฟาร์มไม่ครบถ้วน และเป็นประโยชน์กับทุกภาคส่วนตั้งแต่เกษตรกร สหกรณ์ และสัตวแพทย์ ปัจจุบันมียอดการใช้งานมากกว่า เก้าพัน ฟาร์มทั่วประเทศ สาม อี แคท แพลตฟอร์มซื้อขายโคเนื้อไทยออนไลน์ เป็นแพลตฟอร์มการตรวจสอบย้อนกลับ ซื้อขาย และแปลงโคเนื้อเป็นทุนแบบครบวงจร พัฒนาโดยบริษัท Beaver Tech จำกัด ร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธกส โดยตัวแพลตฟอร์มถูกออกแบบและพัฒนาให้มีระบบการเลี้ยงโคที่ตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน เพื่อยกระดับการเลี้ยงโคที่ดี ได้มาตรฐาน อีกทั้งยังช่วยให้เกษตรกรได้รับข้อมูลที่ชัดเจน เกี่ยวกับพันธุ์วัวจำนวนของวัวในแต่ละพื้นที่ ราคา รวมถึงการอำนวยความสะดวก ด้านการซื้อขายผ่านระบบออนไลน์ ช่วยให้ธนาคาร บริษัทประกันภัย ตลอดจนผู้ซื้อโคเนื้อ สามารถเข้าถึงข้อมูลการเลี้ยงโคของเกษตรกรรายย่อย ได้อย่างถูกต้องครบถ้วนและทั่วถึงค่ะ โดยสามารถประเมินความเสี่ยงของเกษตรกรโคเนื้อแต่ละรายได้อย่างแม่นยำ ทำให้โคเนื้อกลายเป็นสินทรัพย์ที่ตรวจสอบได้ และสามารถใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้กับธนาคารได้ อีกทั้งช่วยให้เกษตรกรเข้าถึงข้อมูลและแหล่งเงินทุนจากธกสได้ง่ายขึ้น สามารถซื้อขายและสร้างรายได้ผ่านแพลตฟอร์ม ส่งผลให้เกิดการพัฒนาอาชีพ เลี้ยงปศุสัตว์ให้ยั่งยืนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ติ้วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ